สวัสดีครับ วันนี้ผมมีมีดแนวแคมปิ้งนะครับ มารีวิวให้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นมีด Mora นะครับ Made in Sweden นะครับ Mora นะครับขึ้นชื่อในการทำมีดนะครับ ที่ยาวนานนะครับจากประเทศสวีเดนนะครับ เป็นมีดแนว outdoor นะครับ ชื่อรุ่นของเขาชื่อรุ่น Companion นะครับผม ตัวนี้ผลิตจากสแตนเลสนะครับ เป็นใบมีดสแตนเลสนะครับผม นะครับ Made in Sweden นะครับ มีปลอกแถมมาให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ สามารถเหน็บกางเกงได้นะครับ หรือว่าของได้เช่นเดียวกัน นะครับผม ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบมีดกัน นะครับ เป็นใบมีดสแตนเลสนะครับ ตัวที่ผมหยิบมารีวิวนะครับผม ตัวใบมีดมีความยาวนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะคมนะครับ มีตราสัญลักษณ์ยี่ห้อ Mora อยู่นะครับ แล้วก็ Made in Sweden นะครับ ตัวด้ามของเขานะครับทำมาจากตัวนี้ด้านด้านด้านถ้าเกิดเป็นสีสีแบบนี้นะครับ จะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ถ้าเกิดตรงดำๆแบบนี้จะทำมาจากคล้ายๆเป็นยางนะครับ กันลื่นนะครับ เวลาโดนน้ำนะครับ ไม่ลื่นง่ายนะครับ จับค่อนข้างที่จะถนัดมือนะครับ เวลาเราจะทำอาหารประกอบอาหารได้ค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียวนะครับ มีดค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานนะครับ สันค่อนข้างที่จะหนา นะครับผม เดี๋ยวเรามาวัดใบมีดกันนะครับ ว่าตัว Companion เนี่ยใบมีดยาวประมาณเท่าไหร่นะครับผม ตัวใบมีดของเขาจะอยู่ราวๆประมาณเกือบสี่นิ้วนะครับ ประมาณ สามจุดแปด สามจุดเก้า นะครับ ประมาณ สามจุดแปด สามจุดเก้า นะครับ ตัว Companion นะครับ ที่จริงมีค่อนข้างที่จะหลายสีนะครับ ตัวที่ผมหยิบมาเนี่ย มันจะมีอยู่สามสีนะครับผม มันจะมีอยู่ทั้งหมดสามสีนะครับ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆสี charcoal นะครับผม charcoal ตัวถัดมาจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ ดีไซน์เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะเก็บงานเรียบร้อยนะครับ นะครับ ดีไซน์ค่อนข้างดีนะครับ Made in Sweden เด่นชัดเลยนะครับผม นะครับ อย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับมีด Mora นะครับ รุ่น Companion นะครับ หากใครสนใจในราคาที่ไม่แรงจับต้องค่อนข้างที่จะได้กันเกือบทุกคนเลยนะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศ มีคำถามอื่นใดต้องการคำตอบเพิ่มเติมสามารถ inbox และสอบถามเข้ามาทางหลังไมค์ได้นะครับผม อย่างไรแล้วฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ